เอาล่ะสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Backroom Descent นะครับท่านผู้ชมครับก็อยู่กับ WIne2K นะครับผมก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า นะครับมีค่าเสียค่าเล่นเหรอ นะครับหรือเปล่านะครับเรามาเริ่มที่ จุดสตาร์ทเลยนะครับเลือก choice แบบ Ghost มองไม่เห็นแบบ normal hard แบบในแบบ mad แบบบ้าละบ้าไปเลยเอา normal เอา normal ดีกว่าครับผม normal นะครับแล้วก็เริ่มเกมกันเลยเดี๋ยว นะครับ Backroom Descent นะครับ เอาลูกร้อง เฮ้ยลูกร้อง อ๋อขยับโอ้โหอย่างเร็วเลยอ่ะเดี๋ยวปรับก่อนแป๊บนึง ปรับ โอเคแล้วก็เดิน ต้องไปดูเบบีหน่อยแล้ว เป็นไรลูก
Maybe I should get him some food in the kitchen.
ฉันต้องไปเอา อาหารนะครับต้องไปเอาอาหาร นะครับ นอนเตียงแล้วใครวะเนี่ยเมียเหรอ ตุ๊กตาแมว เฮ้ยตุ๊กตาแมวหยิบมาได้ด้วย หยิบ วาง ภรรยานอนอยู่ เมียเรานอนอยู่ ปลุกเธอ นี่โปรดไปตรวจไปดูลูกหน่อยฉันเหนื่อยแล้วอะ แต่เลยเมียน้อย <laughs> อะไรตลกกับฉัน อย่ามาตลกกับฉันนะ นี่ลูกเอาไปเลยลูกแมว เอาแมวไปเลยเอาแมวหาย เดี๋ยว แมวอ๋อผมแมวผมอยู่นี่ผมแมวไปด้วย ของกินอยู่นี่เปล่าไม่ของกินไม่อยู่นี่นะ เอาจะอะ และนี่ก็คือ
Seems like there's a flashlight here.
ประตูแมว
I should get it.
แล้วมีรถตำรวจอยู่ มีรถตำรวจอยู่เอาแล้วแมว เราแมวไปด้วยครับเราแมวไปด้วย เดี๋ยวมีไฟฉาย เก็บไฟฉายโอเค อ๋อ อะไรทำเสียงดังนะเราอะ เราอยู่ไหนเนี่ย เอ้ยหมวกอะไรอะ หมวกอะไร แล้วผมอยู่ที่ไหนครับเนี่ย โอ้เปิดไฟก็ได้ด้วย ผมอยู่ที่ไหน ช่วยบอกผมที ผมหลงทางมา ผมหลงทางมาพร้อมกับแมว พร้อมกับแมวของผม ผมมากับแมว โอ้โห มันเหมือน เยอะเนาะ ทางไปนี่เยอะมากเลยเนี่ย ผมสับสนผมเมาผมจะอ้วก ผมจะอ้วกสุดซอยนี้ไม่ใช่ สุดซอยนี้ไม่ใช่ สุดซอยนี้มีอะไร สุดซอยนี้มีอะไร มีทางให้ไปหรือไม่นะ มีทางให้เราไปหรือไม่นะ เราจะไปทางไหนกันดีนะ เราจะไปทางไหนกันดีครับ บอกผมหน่อยเร็ว เราจะไปที่ไหนดีเราวิ่งได้ด้วย วิ่งวิ่ง วิ่ง นะครับให้วิ่งอย่างนี้แสดงว่ามีอะไร something สักอย่าง อย่างแน่นอน เดี๋ยวมันตัวอะไรนะ ตัวอะไรครับน่ะ นี่หมามันเห่ามันหอน มันหอน มันหอนแล้วตัวอะไรเดี๋ยวตรงนี้มีอะไรเนี่ย มีอะไรอ่ะ มีฐานไฟฉายเหรอ เก็บ ฐานไฟฉายครับท่านผู้ชม เจอฐานไฟฉายเฉยเลย แล้วทางออกมันอยู่ทางไหนครับ ทางออกมันอยู่ทางไหนครับ บอกผมหน่อย ทางนี้มันสว่างมันมืด เสียงอย่างดังเลยอะ อะไรรูปยิ้มอะไรอะ ให้มายิ้มแถวนี้ ไม่เอาอย่ามายิ้ม ทางนี้ไม่น่าดีเท่าไหร่ไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้น่าจะมีอะไรรอเราอยู่ อะไรอะตรงเนี้ย เฮ้ย มันคือลิฟต์ มันคือลิฟต์ เย้ โฆษณาเฉยเลยอ่ะ ผมไปกด double เหรียญนะครับ แล้วจะไปที่ไหนเนี่ย อ๋อ Endless ไม่มีที่วันสิ้นสุดไม่มีจุดจบบางทีนะ เหรอ อ๋อให้กูมาที่ไหนต่อ เอ้นี่ใคร เดี๋ยว นายอยู่ที่นี่ ทำไมนายอยู่ที่นี่ อะไรอ่ะ จับเมล มันเกิดอะไรที่นี่ ภรรยานายโทรหาฉัน ฉัน เลยมา ฉันได้ยินว่า นายอยู่ที่บ้านนายเหมือน รู้เหมือนฉันตก เหมือนฉันจะตกมา ใช่ หลังจากนั้นฉันก็ ไม่บันทึกโทรศัพท์อะไรวะเนี่ย แย่ตกมาที่นี่ โอเค unsetting มันจะเริ่ม อะไรวะเนี่ย แต่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันมีทางอื่น ไม่แน่ใจครับ นี่ honest ผมไม่ได้ปรับภาษาไทยมาซะด้วยบ้าเอ้ย นะครับขออภัยด้วยนะครับ We are going แล้วพวกเราต้องไปออกจะไปจากที่นี่ หรือเปล่าไม่ต้องกังวลไป เจ็บแน่ ฉันจะทำจริงๆ เธอจะ รู้สึกมีเธออะไรคิดว่าไงอะ ชี อะไรวะรถโฮจู มันพูดเกี่ยวกับอะไรกันวะ เห็นด้วย โอเค มันว่าอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เราก็เอาแมวไปด้วยกันดีกว่า แล้วก็ไปที่ข้างล่าง ไปชั้นล่าง เราจะเจอกับอะไร เราจะเจอกับอะไร นะครับ เราแมวไปด้วย เราแมวไปด้วย ว่าช่วยที่นี่มันที่ไหน เปิดก๊อกทั้งหมด4ก๊อก หมุนวาล์วเหรอ หมุนวาล์วทั้งหมด4วาล์ว โอ้โห ตกไปมีตายไหมเนี่ย ไม่ให้ตก แมวก็ตกไม่ได้ ดีเหมือนกัน เดี๋ยวไม่ได้เปิดไฟฉาย ไปกันต่อ ไปกันต่อเจ้าแมว เจ้าแมวเหมียว เอาแมวไปด้วย นะครับ ไม่ได้เราต้องแมวไปด้วย อ้าว อ๋อ นึกว่าเจอที่หมุน เจ้าบ้าเอ้ย นึกว่าเจอที่หมุนซะแล้ว ที่ล็อก วาล์วมันนั้นอยู่ไหนนะ ทางซ้ายทางขวาทางหน้าข้างหลัง ผมว่าข้างหน้านี่แหละ มันต้องอยู่ข้างหน้า ซอยหน้า ซอยตัน ซอยตันหน้า สตันหน้า มันอยู่ไกลจังเลยเนี่ย วิ่งสิ มันจะมีปีศาจมาดักเราไหม อันนี้ที่ไหนวะเนี่ย ไปไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย อะไรวะเนี่ยลูกบาศก์หมุน ลูกบาศก์มันหมุนอยู่อะ ท่านผู้ชมลูกบาศก์หมุนอยู่ งั้นเราวิ่งก่อน กระเป๋าเรามีอะไรบ้างมีแต่แบตเตอรี่นะ มีแต่แบตเตอรี่เอาไว้เปลี่ยน ไฟฉายของเราอะเอาไว้เปลี่ยนไฟฉายของเรา มาทางนี้แล้วก็ เรามาข้างหน้าใช่ไหมที่เราไปทาง ซ้ายมือ ซ้ายมือตัน ค่อนข้างจำง่ายนะซ้ายมือตัน ซ้ายมือตันแต่ทางขวานี่บานเลย ทางขวานี่บานเลย บานสะพรั่ง บานในทางเนี่ย บานสะพรั่ง มีที่เปิดไหม มีที่เปิดแถวนี้ไหมครับ นะผมจำทางได้อยู่นะเนี่ยผมจำทางได้อยู่ ตรงนี้มีที่ว่ายน้ำด้วยสระน้ำแต่มันไม่มีน้ำ สระน้ำแต่ไม่มีน้ำ หมายความว่าไงกัน สระแต่น้ำแต่ไม่มีน้ำงั้นเหรอ ทางไหนก่อนดีโอ้โหแต่ละทาง มันไกลจังเลยวะ มันไกลกันจังเลยเนี่ย วิ่งไปก่อนแป๊บหนึ่ง ผมวิ่งไปก่อน ตรงนี้มันจะไปเจอกับอะไร ผมอยากจะรู้ ยูทางตัน ทางนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เอง ถ้าผมเดินสำรวจหมดแล้วผมไม่เจอก๊อกน้ำนะ ผมไม่เจอวาล์วน้ำนะผมจะสระ หัวมันเข้าให้ จะสระหัวมัน เกาศีรษะ เฮ้ยมันมีทางใบ้อยู่หรือเปล่า เป็นไปได้ หรือว่าที่ว่าเป็นวาล์วน้ำเนี่ยอาจจะใบ้หรือเปล่า ผมไม่ได้สังเกตเหรอ โอ้ยเหนื่อย ครูดาวอ้าววาล์วน้ำอยู่ตรงนี้ อ๋อมันเป็นที่ มัน อะไรนะ เขาว่าอะไรนะ มันบอกใบ้อยู่ครับมันบอกใบ้อยู่โอเคเราหมุนหนึ่งแล้ว เราหมุนไปหนึ่งหนึ่ง หนึ่งอะไรเราหมุนไปหนึ่งอันแล้วนะครับ เราหมุนไปหนึ่งอันแล้ว เดินจะบ้างเดินสักหน่อยก็ดีเดี๋ยวเอาแมวก่อน เดิน วิ่งวิ่งเดินเดินวิ่งวิ่งเดินเดิน วิ่งวิ่งเดินเดินวิ่งวิ่งเดินเดิน เนี่ยมันบอกใบ้อยู่นะ มันบอกใบ้เราอยู่ โอเค กลับมาจากทางนี้ ก็มีอีกทางหนึ่ง มีอีกทางหนึ่งซึ่งคือ ทางนี้ ซึ่งมี วาล์วน้ำ บอกไว้อยู่ว่ามาทางนี้โอเค ผมเชื่อ แล้ว แต่ทำไมมันมืดจัง หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรอยู่นะ โอ้โห แล้วมันหมุนอย่างนี้ นี่คืออะไร มีกระดูก ไดโนเสาร์ What the heck กระดูกไดโนเสาร์แล้วก็ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยเฮ้ย ไม่มีอะไรจริงๆเนี่ยโอเค ไม่มีอะไรจริงๆเราก็ไปปีนบันไดกันเถอะ เปิดไฟก่อน ปีนบันไดกันดีกว่า เผื่อเจออะไร แป๊บเดียวเดี๋ยวนะหมุนหมุนหน้าจอ หมุนหมุนหน้าจอ หมุนหมุนหน้าจอ หมุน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  หมุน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  มันมีสัญลักษณ์บอกไหม ถ้าเราเดินไปอย่างเงี้ย แป๊บหนึ่งเช็ดเหงื่อก่อนโอเคมาต่อกัน ไปกันต่อ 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 เฮ้ยทำไมมัน มีที่สิ้นสุดไหมเนี่ย อ้าวมีซะด้วย อ้าววาวอยู่ตรงนี้ โอเค โอเคหมุน2อันแล้วครับผม2อันแล้วโอ้โห ตกลงไปนี่น่าจะสนุกน่าดู ตรงนี้มีไว้ทำไมอ่ะ ตรงนี้มีไว้ทำอะไร แมวมุดเข้าไป เอาแมวซุกเอาแมวซุกเอาแมวซุกแล้วก็วางแมว วางแมวไป ไป ไป แมวไม่ตก โอเคเดินกลับ เดี๋ยวเอาแมวไปด้วยเอาแมวไปด้วยเราต้องเอาแมวไปด้วยนะครับ แมวไปกับเราแต่ถ้าเราไปสุดอ่ะ เนี่ยไปข้างบนมีอะไร มันจะมีอะไรรอเราอยู่ จะมีอะไรรออยู่ มาไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเราก็เดินกลับโอ้โหเราต้องเดินกลับจริงเหรอ ลายตานะเนี่ย มีฐานไว้ใช้ฐานก่อน โอ้โหเดินกลับ ดูมือดิ เฮ้ยมีตีนด้วย มีตีนเราด้วยเนี่ย มีตีนเราด้วย เกมแค่ดีเกมดีเกมดีนะครับเหมือนพี่เขาว่าเลยนะครับ เราเดินหมุนเราเดินหมุน เดินหมุน เฮ้ยมาแล้วมาถึงแล้ว ผมมาถึงห้องนี้แล้ว โอเค ห้องนี้เคลียร์ เคลียร์ไป โอ้เหนื่อย พักก่อน มีน้ำอยู่ ไปเดินไปเดินไป เดินไปเดินไป เดินไปเดินไป เดินไปเจอกับอะไร ไม่เจอกับอะไรเราก็วิ่งกลับนะครับ น้ำโคตรสวยดูเขื่อนดิ เขื่อนโคตรสวย ทำดีนะเนี่ย ดูกว้างดี ดูกว้างดีนะ ต่อไปเราก็ต้องมาทางนี้ โอ้โห ทางนี้คือที่ทางไหน ทางที่ไหน ทางไหน อ๋อ ทางนี้มัน อ๋อ ตรงนี้มี ตรงนี้มีให้เปิด ใกล้ดี เปิด เปิดออกมาแล้ว มี4อันใช่ไหม มีอยู่4มีอยู่4ก๊อก เดี๋ยวนะ มีอยู่4อันใช่ไหม ผมเปิดไปหมดแล้วนี่ แล้วมันยังเหลือตรงไหนอีกอะ ฮะ ยังเหลือตรงไหนอีก ที่ผมยังไม่ได้ไป ที่ผมยังไม่ได้ไป มีตรงไหนอีก อ๋อ ตรงนี้ ลงข้างล่างได้ไหม เอาไม่ได้นี่ นึกว่าให้ลงไปข้างล่าง เอาแมวไปก่อน เดี๋ยวนะ ก็จำถูกแล้วนี่ว่าตรงนี้มันทางตัน ตรงนี้มันตันใช่ไหม ตรงนี้มันก็ตัน ก็ดูแล้วนี่ <coughs> วิ่งก่อน เอ๊ะ ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไร ใช่ไหม เอาแล้วมันเหลือที่ไหนอะ แล้วมันเหลือที่ไหนอีกอะ ฮัลโหล มันยังเหลือที่ไหนอีก ที่ที่ผมยังไม่ได้ไป มันยังมีที่ไหนอีกเหรอครับ ช่วยบอกผมที ผมเปิดไม่หมด ผมเปิดแค่4อัน ตอนนี้เราก็มาหมดแล้วนี่ ตอนนี้เราก็มาแล้ว เปิดไฟทำไมวะ 1 2 เดี๋ยวนะ มันมี2อันเหรอ มี2อันให้เราเปิดเหรอ ตรงเนี้ย อ๋อ ตรงนี้ไง เราผ่านมาได้ไงอ่ะ เปิดแล้ว เราเปิดครบแล้ว ท่านผู้ชม เราเปิดครบจนได้ ผมลืมดูไอ้คำใบ้อะครับ เปิดเสร็จปุ๊บแล้วเป็นไงต่อ เปิดเสร็จปุ๊บแล้วไงต่อ เดี๋ยวก่อนนะ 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 วาล์วผมก็เปิดแล้ว ผมต้องไปบอกไอ้นั่นเหรอ ผมต้องไปบอกไอ้คนนั้นเหรอ ไอ้คนเนี้ย ที่มันรออยู่เนี่ย ที่ก่อนอยู่ที่นี่ อ๋อ เหมือนเดิม ไม่ต้องเป็นห่วงไป จริงๆนะไม่ต้องกังวล ไหนเธอรู้ ภรรยาเราอาจจะรู้นะ เราก็เปิดแล้วนี่ เปิดแล้วยังไงต่อ กลับ เดี๋ยวกลับ แป๊บนึงนะ กลับลิฟต์เหรอ กลับลิฟต์ก็ไม่ใช่ กลับลิฟต์ก็ไม่ใช่ เราต้องไปไหนต่ออ่ะ ผมเปิดหมด4วาล์วแล้วนะเฮ้ย สวัสดีครับ ผมเปิดหมดแล้ว คุณต้องการอะไรจากผมอีกอะ มีอยู่4วาล์ว มันเปิดปิดซ้ำได้ไหม ไม่ได้นะ ลงน้ำได้ด้วย วู้ ไปทางไหนต่อทีเนี้ย อ๋อ แมว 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 แมวผม แมวผม เอาแมวไปด้วย มันเปิดครบแล้วอะ ไปไหนต่อเนี่ย ไปไหนต่อ ไปไหนต่อครับ บอกผมหน่อย ผมต้องไปไหน ไปตรงนี้หรือเปล่า ลงบันไดโอเค ปิดน้ำแล้วโอเค ลงบันได ลงลิฟต์อีกที ขึ้นลิฟต์อีกที yes โอเค นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนด่านหน้าก็มาเจอกันอีกคลิปหน้านะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ